และนี่คือรองเท้า super shoe อีกหนึ่งคู่ที่สับโคตรมันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นฉบับเต็มละ เป็น Full Review อี พี สอง ลองวิ่งกับเจ้า Mizuno Wave Rebellion Pro Low นะครับอ่ารอคอยกันมานานใช่ไหมยังมีคนรอดูอยู่หรือเปล่าเนาะจนตอนนี้แทบจะหาซื้อยากแล้วด้วยมั้งเนาะก็บอกเลยว่าคู่นี้ผมเอาไปทดลองวิ่งในงานมาแล้วด้วยนะครับในชงโครัน แล้วก็รวมไปถึงใส่ซ้อมใส่จับอาการหลาย ๆ อย่างมานะครับ ข้อสงสัยต่างๆ ที่มีเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ แล้วก็รวบรวมข้อมูลประสบการณ์ที่เพื่อน ๆ ได้ร่วมกันแชร์ด้วยนะครับ ได้มาระยะหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าถึงเวลาที่จะเอามาเล่าให้ฟังใน อี พี สอง ลองวิ่งแล้วนะครับ กับเจ้าตัว Pro Low คู่นี้เนาะก็เริ่มจากการเดินความมั่นคงก่อนเนาะความมั่นคงเนี่ยต้องบอกกันเลยว่า ก็ยังสำหรับคนเท้าล้มแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีอาการเท้าล้มแบบผมเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเจ้าตัว Rebellion Pro Low เนี่ยยังมีความล้มบิดล้มในอยู่นะครับ อาการล้มในยังมีอยู่ แต่ก็น้อยกว่า Pro สาม หรือ Pro Beta นะ เพราะว่าส้นเท้ามันเฉือนน้อยกว่านะครับ เวลาเราวางเท้าเนี่ยมันจะลงได้แบบเต็มเท้ามากกว่านะครับ แต่ว่าตัวรองเท้ามันอาจจะไม่ได้มีการรองรับหรือว่า support ของการล้มในนะครับ ต้องบอกก่อนโดยปกติเนี่ย super shoe ทุกรุ่นไม่ได้สร้างมาเพื่อ support สำหรับคนที่มีอาการเท้าล้มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังมี super shoe อีกหลาย ๆ รุ่นเนี่ยที่ support การเท้าล้มได้ดีนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าถือว่ายังมีอาการล้มอยู่ แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยมั่นคงกว่า Pro สาม แล้วก็ Pro Beta ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าลงเท้าได้ง่ายกว่า ลงได้เต็มกว่า แล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งคือมันไม่รู้สึกว่ามันมีก้อนๆนูนๆเหมือน Pro Beta เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมทำคลิปต่างหากแล้วกันทำคลิปเอา สอง คู่นะครับ Pro Beta นะครับ หรือว่า Pro สาม เนี่ยมาเทียบกับตัว Pro Low อีกทีแล้วกัน อันนี้พูดถึง Pro Low เนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐาน แต่ว่าไม่ได้ถึงกับมั่นคง ยังมีรองเท้า super shoe ที่มั่นคงกว่านี้อีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น New Balance เอส ซี Elite วี สี่ นะครับ หรือว่า Hoka Zero ผมว่าก็มั่นคงกว่า Adios Pro สี่ อย่างเงี้ยครับ มั่นคงกว่า หรือแม้กระทั่งเทียบกับ Alpha Fly สาม ซึ่งผมเคยเทียบไปแล้วเนาะก็ยังรู้สึกว่าเหมือนจะมั่นคงกว่าด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีอาการเท้าล้มก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เอามาวิ่งจ็อกกิ้ง Easy Pace นะครับ อันนี้ถือว่าทำได้แบบสบายๆนะ โฟมรุ่นใหม่นะครับของ Pro Low ก็คือ Mizuno Energy เอส พี เนี่ยเป็นโฟมที่พัฒนาปรับจูนขึ้นมาให้มันมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นความนุ่มเนี่ยมันจะสัมผัสได้ตอนที่เดิน เดินรู้สึกได้เลยครับว่านุ่มหรือว่าวิ่งช้าๆจ็อกกิ้งเบาๆจ็อกกิ้งผมคือ pace เจ็ดครึ่ง pace แปดอะไรเงี้ยจะรู้สึกได้เลยว่าเจ้า Pro Low เนี่ยมี ความนุ่ม support เท้านะครับ หมายถึงว่าโฟมเนี่ย support เท้าได้ดีเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่ตัวแผ่นอ่ะมันเป็นแผ่นแบบ carbon infused นะครับ ก็คือเป็นแผ่นไนลอนที่ผสมคาร์บอนเนี่ย มันทำให้แผ่นไม่ได้แบบแข็งกระด้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นอาการที่สะท้านขาสะท้านเข่าอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีไม่ค่อยเยอะ ถามว่าจ็อกกิ้งได้ไหม มันไม่ได้สร้างมาหรือว่าเหมาะสมกับการจ็อกกิ้งอยู่แล้วครับ แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยใส่แล้วอยากจะเอาไป cool down จังหวะที่เราแบบซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะ cool down เนี่ย คู่นี้ก็ถือว่าวิ่งจ็อกกิ้ง easy pace ได้แบบนุ่มๆ support แบบชิลๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Wave Rebellion Pro Low คู่นี้นั่นเอง มาถึงในย่านความเร็วแบบ pace แข่งนะครับหรือว่า pace tempo ของผมนะก็พูดแบบรวมๆเลยเนาะ tempo แบบ pace ประมาณ ห้าสามศูนย์ ห้าสี่ห้า จนถึง pace แข่งที่ไม่เกิน เจ็ด พูดง่ายว่าผมวิ่งประมาณ หกสามศูนย์ หกสี่ห้า ประมาณนี้นะครับ คู่นี้ feel เปลี่ยน character เปลี่ยนจากที่ผมบอกว่าตอนเดินนุ่มตอนวิ่งช้านุ่มใช่ไหมครับ พอวิ่งเร็วขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นสายสับ เออ สายสับผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงอ่า ASICS Metaspeed แปด Paris นะครับ แต่ แปด Paris เนี่ยมันจะแบบแน่นกว่าแข็งกว่านะพูดง่ายๆถ้าพูดแบบภาษาเข้าใจง่ายก็คือแข็งกว่า ตัวเนี้ยคือแน่น firm ขึ้นมาก็จริงนะครับ แต่ยังสัมผัสได้ถึงความนุ่มของเจ้า Mizuno อ่า Enerzy เอ็กซ์ พี แหม คิดชื่อโฟมนานเนาะ Enerzy เอ็กซ์ พี ยังจะรู้สึกนุ่มกว่า แต่ว่า feel มันจะเป็น feel สับแล้วครับ คือในรุ่น Pro Beta แหมจะพูดถึงอีกแล้ว คือถ้า Pro Beta มันจะนุ่มเด้ง นุ่มแบบนุ่มที่สุดแล้ว นุ่มแล้วก็เด้งเวอร์โกงโคตรโคตรโกงที่สุดแล้วสำหรับ Pro Beta หรือว่า Pro สามนะ แต่คู่นี้จะเป็นสายสับครับ พอวิ่งประมาณ pace หกเนาะ pace หก หกครึ่งหรือว่าเร็วกว่านั้นเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่าตัวเนี้ยมาครบครับ มันจะเน้นเรื่องในการเพิ่มรอบขามากกว่าในมุมผมนะ รอบขามันจะมามากอะอย่างตอนที่ผมไปวิ่งที่งานชงโครันนะ ตัวนี้แบบโอ้โหสับกระจุย สับมันมากติดเท้ามากนะครับ แบบแล้วในความสับความติดเท้าความที่รอบขาเรากำลังกุดุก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 อยู่เนี่ย มันมีความเด้งจาก Enerzy เอ็กซ์ พี เนี่ยช่วยเด้งส่งด้วยนะครับ เพราะนั้นนี่เป็นอีกรองเท้าอ่านี่เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่วิ่งโคตรมันเลย เออวิ่งแบบวิ่งสนุกอะความสนุกความมันเนี่ยมาได้จากคู่นี้เลยนะครับ แล้วเป็นอีกรองเท้าคู่เออเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่กดเร่งความเร็วได้นะครับ แต่ความเร็วเนี่ยเวลาเร่งขึ้นไปเนี่ยมันจะในความรู้สึกผมนะ มันจะเหมือนเน้นไปที่การเด้งของรอบขานะครับ เพราะว่ามันมีเทคโนโลยี Smooth Speed Assist นะครับ Smooth Speed Assist ก็คือเทคโนโลยีช่วยความกลิ้งไหลนะครับ เวลาเราเติมรอบขาเนี่ยไอตัวนี้ยิ่งมาครับ วิ่งสนุกวิ่งมันมากนะครับ มันไม่ได้แบบนุ่มเด้งอย่างนี้นะ มันจะแบบปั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 บแบบโอ้โห ผมยังรู้สึกทึ่งเลย เอาไปครั้งแรกเนี่ยจำได้เมื่องาน งานชงโครันเนี่ยคุยกับพี่ก๊อฟเรียนรู้รันนะ เราพูดกันมาคำหนึ่งเลยว่าแบบโคตรดี พร้อมกันเลยนะ ตอนที่เจอกันที่เส้นชัยนะ แล้วก็คิดในใจอยู่เหมือนกันด้วยว่าเรามีที่ตั้งก็คือ Adios Pro สาม ในตำนานถูกไหมครับ ที่แบบโอ้โหผมถูกใจเป็นลูกรักของผมเนี่ย แต่จะบอกว่า feel เนี่ยผมชอบมากกว่า Adios Pro สาม อีกนะ feel สับของมันคือแบบโคตรดีอ่ะเออมันมาครบครับมันมันจะเน้นแบบสับไหลแล้วก็เร็วรอบขามานะครับ แล้วก็มีความเด้งส่งด้วยเออเพราะฉะนั้นคู่นี้คือเป็นรองเท้าที่แบบพอวิ่งใน pace แข่งของผมเนี่ยมันมากนะบอกเลยเนาะพอมาในย่านความเร็วกว่านั้นนะครับ ผมลองสั้นๆเนาะแบบความเร็วแบบ pace interval นะครับ pace ชนิดที่ว่าแบบเร็วกว่าปกตินะ คู่นี้ก็ยิ่งมัน สับแรงครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะคู่นี้มันสายสับเออ ยิ่งเร็วยิ่ง firm ยิ่งเร็วยิ่งแน่น ยิ่งเร็ว ยิ่งไหล ยิ่งกลิ้ง คือแบบพอเร่งความเร็วขึ้นไปที่แบบ pace ประมาณสี่ครึ่ง สี่สองศูนย์ หรือว่าเร็วกว่านั้นแบบสามปลายๆเนี่ย ตัวนี้แบบโห โคตรเดือดอ่ะ เออ แล้วมันคุมง่ายครับ หมายถึงว่าคุมง่ายกว่าตัว Pro สาม หรือ Pro Beta เนอะแหนพูดอีกแล้ว เออ ถ้าเราเทียบกับ Rebellion Rebellion Pro สาม เนี่ย ตัวนั้นมันจะแบบ พยศอะเอาไม่อยู่ แต่ตัวนี้คือสับแล้วก็สามารถควบคุมเขาเรียกอะไรอะควบคุมรูปฟอร์มวิ่งได้ง่ายกว่านะครับ มันยังมีความนิ่งๆอยู่ แล้วก็ใช้วิธีสับไปนะครับ ที่สำคัญคือยิ่งเร่งยิ่งมัน เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผมว่าเอาไว้ซ้อมลงคอร์ตได้เลยนะครับ เพราะอะไรหนึ่งคือด้วยตัวโฟมเทคโนโลยี Smooth Speed Assist แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะ ว่ามันเป็นรองเท้าที่วิ่งสับมัน อีกข้อหนึ่งก็คือตัว ยางนะครับ พื้นรองเท้า จี ทรี เนี่ย จี สาม เนี่ย มันจะเป็นลักษณะดอกยางแบบที่เป็นเม็ดๆเนาะ เป็นเม็ดๆแหลมๆเนี่ย ซึ่งเม็ดแบบเนี้ยมันข้อดีคือมันจิก track ครับ ถ้าใครเอาไปลงคอร์ตในสนามเนาะในลู่วิ่งเนี่ย ตัวเนี้ยแบบเป็นอีกนุ่งหนึ่งรุ่นเลยที่ผมแนะนำนะครับว่าสามารถเอาไปใช้ฝึกซ้อม interval ลงคอร์ตได้เป็นอย่างดีเลย อันนี้การันตี มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจกับเจ้า Wave Rebellion Pro Low คู่นี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือตัวหน้าตาก่อนละกัน หน้าตาผมว่ามันออกแบบมาได้แบบเรียบๆง่ายๆ ลงตัวนะครับ แล้วก็สีแรกนะครับเป็น Pack Frontier นะครับ ก็คือเป็นสีมิ้นท์เขียวมิ้นท์เนาะ มันจะเรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดกับ Pro สาม เลยนะครับ Pro สาม เนี่ยมันจะเป็นเขียว เน้นสีเขียวด้านหน้า แล้วก็ไล่เฉด fade ลงไปด้านหลังนะครับ ขณะที่ Pro Low เนี่ยจะเป็นสี fade ด้านหน้า แล้วก็ค่อยๆไปเข้มด้านหลังเป็นสีเขียวเนาะ ดีไซน์ผมชอบ เนาะสัญลักษณ์ Runbird ตัวนี้ผมว่ามันเท่ดีนะสวยนะครับแล้วก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับข้อที่สองที่ชอบนะครับก็คือเรื่องความนุ่มสบายตอนที่แบบเดินหรือว่าวิ่งช้าๆนะครับโฟม Energy เอ็กซ์ พี นะผมพูดถึงข้อที่ชอบก็คือตัวโฟมเนี่ยแหละผมว่า Energy เอ็กซ์ พี ของ Mizuno เนี่ยจูนมาได้แบบโคตรดีเลยจูนมาได้ดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นโฟมรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาใส่ครั้งแรกในตัว Pro Beta หรือว่า Pro สาม นะครับแล้วก็มีมาในตัว Pro Low ด้วยนะครับเป็นโฟมที่ดีอ่ะนุ่มเออนุ่มแบบ นุ่มที่แทบจะนุ่มที่สุดได้ปะวะเอออาจจะแบบ พอ Pro สี่ออกมาเนี่ยก็จะนุ่มกว่าแล้วล่ะเออแต่อันเนี้ยมันมันเหมือนนุ่มทั้งก้อนนะครับมันจะมันจะเหมือนแบบนุ่มเข้าไปทั้งก้อนนะแต่ Pro สี่มันจะเหมือนนุ่มนอกแน่นในอ่ะเออภายนอกเปลือก Pro สี่มันจะนุ่ม Adios Pro สี่นะมันจะนุ่มแบบโอ้โหโคตรพ่อโคตร <laughs> จะใช้คำนี้แล้วขอโทษครับ นุ่มมากนะแต่ว่าพอลงยุบลงไปนิดนึงเนี่ยมันจะไปเจอความแน่นข้างในแต่ไอตัว Energy เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะเป็นโฟมที่แบบนุ่มละมุนทั้งก้อนเลยแต่ก็ยังมีความแน่นไม่ได้ยวบนะเออยุบนิดนึงแต่ไม่ได้ยวบแต่ว่าโดยเฉพาะรุ่น Pro Low เนี่ย Energy เอ็กซ์ พี เนี่ยเป็นโฟมที่แบบ พอวิ่งเร็วแล้วแทบไม่ยุบเลยแน่นสนุกเลยอ่ะเป็นรองเท้าที่ผมบอกไปแล้วตั้งแต่ตอนที่รีวิวเรื่องการวิ่งนะวิ่งมันมากสำหรับคู่นี้นะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเป็นเรื่องตัวพื้นครับตัวพื้นนะครับพื้นเอาโซเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะของความทนทานแล้วก็ความเกาะถนนนะครับพื้นลื่นพื้นเปียกพื้นแฉะฝนตกอะไรเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เอาอยู่นะครับเอาอยู่ผมเอาไปลงสนามมาแล้วนะครับเพราะนั้นในพื้นที่ station น้ำที่มีน้ำเปียกๆอะไรเนี่ยหวดออกไปแทบ จะพูดว่าแทบเหรอ ใช้คำว่าไม่มีการสลิปเลยแล้วกันนะครับคือแบบจิกมากนะครับเป็นดอกยางที่จิกพื้นมากจิกทุกสภาพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตนะครับหรือว่าจะเป็นตัว ยางมะตอยพื้นปูนขัดมันอะไรผมว่าเอาอยู่หมดนะแต่ว่าคู่นี้ยังไม่เคยไปลองใน track นะแต่ปุ่มแบบนี้บอกเลยว่าวิ่งใน track โคตรมันแน่นอนนะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องความที่มันใส่ง่าย ความว่าง่ายเนี่ยหมายถึงว่าง่ายกว่า Rebellion Pro สาม นะครับ Rebellion Pro สาม เนี่ยมันจะแบบถูกเฉือนมากกว่านี้แล้วก็มันจะมีเหมือนเป็นก้อนอะไรเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ใต้เท้านะตัวนี้ไม่รู้สึกครับตัวนี้วางเท้าได้เต็มๆมากกว่านะครับทำให้เวลาวิ่งเนี่ยรู้สึกว่าลงได้เต็มเท้าวิ่งได้ง่ายกว่า Rebellion Pro สาม นะอีกข้อหนึ่งก็คือที่ชอบนะเป็นรองเท้าที่ผมว่า ในปีนี้นะถ้านับรองเท้าที่สับมันนะผมยกให้ ที่ผมนึกออกก็จะมี Metaspeed แปด Paris นะครับ มี อ่า On Cloud Boom Style สับมันครับ แล้วก็ Pro สี่อันนี้ว่า Pro สี่ก็สับมัน คู่นี้คือสูสีในหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในสามเลยนะครับ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมว่าสับมันใกล้เคียงกับ Metaspeed แปด Paris เลยนะ แต่ที่ทำได้ดีกว่าแปด Paris คือมันนุ่มแล้วก็ support เท้ามากกว่าแปด Paris นี่คือแน่นตับเลย แน่นแน่นชนิดที่ว่าแน่นเบอร์สุดแล้วอะแน่นกว่านี้คือแข็งแล้ว แต่คู่นี้ไม่ได้รู้สึกแข็งเลยครับ แต่ว่ามันสับมัน เออ เป็นรองเท้าที่ character มีความนุ่ม แต่พอวิ่งเร็ววิ่งสับแล้วเนี่ยสนุกมากสำหรับเจ้า Rebellion Pro Low นั่นเองเนาะ มาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกต แต่ผมไม่เจอแล้วกัน แต่อยากให้ระวังไว้นะครับ มีเพื่อนๆหลายๆท่านมากครับ ทักเข้ามาถามผมว่าโดนกัดไหมกัดส้นเนาะเพราะสังเกตว่าตรงบริเวณส้นนะครับ มันจะเป็นโครงแข็งแล้วก็มีขอบคมๆอยู่ตรงนี้ เออ มีขอบตรงนี้นะครับ แข็งๆเลยที่มาโดนตรงเอ็นร้อยหวายนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่านโดนกัดครับ บางคนนี่กัดยับแดงแถลกแถลกภาษาอะไรวะกู แดงถลอกแบบหนังเปิดเลยก็มีเนาะซึ่งเขาก็มาถามผมว่าเจอไหม ผมไม่เจอนะ เออ ไม่เจอ ผมก็ไปถามว่าแบบ มันได้ กัดขนาดไหนตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมหรือยังไงเพิ่มไซส์หรือเปล่า เพราะว่าส่วนตัวเนี่ย Rebellion Pro Low ผมใส่เพิ่มไซส์ ศูนย์จุดห้า ครับ คู่นี้เป็นไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ เพราะนั้นมันก็เลยแบบพอดี เออ ลองล็อกข้อเท้าอะไรเนี่ย ผมรู้สึกบ้างนิดนึงครับว่ารู้สึกก็คือ ตอนวิ่งอ่ะเราไม่ได้คิดอะไร แต่พอเจอคำถามเยอะๆ ก็เลยเอาไปลองแล้วก็ลองจับอาการ เออ พอจับอาการจริงๆปุ๊บก็มีอาการรู้สึกบ้างนะครับว่าตรงเนี้ยมันมาโดนเอ็นร้อยหวาย แต่ผมไม่รู้สึกเจ็บนะ ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกกัด คือวิ่งไกลสุดคู่นี้ก็ประมาณ สิบ โล สิบ กว่าแล้วครับ ในงานชงโครันประมาณ สิบเอ็ด เกือบ สิบเอ็ด โลอ่ะ สิบจุดแปด ก็ไม่เจออาการระคายเคืองหรือว่าเจ็บเลยนะ ถ้าถ้าใกล้จะกัดเนี่ยอย่างน้อยมันจะรู้สึกเจ็บๆใช่ไหมแต่ผมไม่รู้สึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพิ่มไซส์ล็อกข้อเท้า ผมใส่ถุงเท้าหนาหน่อยด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่เจออาการแต่ว่าบอกเลยว่าต้องตั้งข้อสังเกต เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านเจออาการนี้กันเยอะมากๆนะครับ ข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกตก็คือเรื่องความมั่นคงครับ คู่นี้เนี่ย ผมไม่ได้อยากจะโทษรองเท้าหรอก เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการความแข็งแรงของตัวผมเองนะครับ แล้วก็เรื่องเท้าล้มด้วย ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้ม เพราะฉะนั้นวันที่ผมไปชงโครันเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของอาการบาดเจ็บเลยก็ได้นะ เพราะว่าผมไปวิ่งแล้วก็ไปเหยียบท่อครับ ไปเหยียบขอบท่อนะ ท่อถนนกทมก็รู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมเหยียบปุ๊บพลิกเลย เท้าพลิกไปปุ๊บเนี่ย เออ มันเหมือนแบบมันร้าวไปหมดเลย ตั้งแต่ข้อเท้าแล้วก็เข่าด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเวลาวิ่งเข้าไปในตอนนั้นถนน ถนนอังรีดูนังมั้งที่แบบมืดๆอ่ะมืดๆแล้วก็ถนนแม่งแบบปุบปาปุบปาเหมือนวิ่งบนดวงจันทร์อ่ะคู่นี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะเมื่อถ้าทางไม่เรียบทางเรียบบอกเลยไม่มีปัญหา ถนนเรียบๆคอนกรีตเรียบๆพื้นลาดยางหรือใน track ผมบอกเลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าวิ่งในเมืองวิ่งลงรายการ route ในเมืองนะครับที่ถนนหนทางมันไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับหรือว่าใครจะเอาไปวิ่งแบบบนฟุตบาท city run อะไรเงี้ยแล้วแบบพื้นมันต่างระดับอะไรเงี้ยผมว่าต้องระวัง ต้องระวังนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งคือถ้าคนมีอาการเท้าล้มยิ่งระวังเป็นพิเศษแต่ถ้าคนเท้าปกติเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่าด้วยดีไซน์ของตระกูล Rebellion มันก็ยังเป็นตระกูลกบฏที่ยังโกงอยู่เนาะถึงแม้คู่นี้มันจะถูกกดเนาะถูกกด World Athletics ก็คือส้นเท้าเนี่ยสี่สิบเลยนะสี่สิบด้านหน้านี่เท่าไหร่วะ สามสิบสามเหรอสามสิบสี่หรือเปล่า drop สามสิบห้า drop ห้าเออแต่จริงความสูงมันเกินมันใช้วิธีเฉือนโกงเอานะเพราะฉะนั้นความไม่ความมั่นคงเนี่ยมันยังไม่เท่ารองเท้ารุ่นอื่นนะเพราะฉะนั้นถ้าวิ่งใน route เส้นทางในกรุงเทพหรือว่าใครที่วิ่งต่างจังหวัดก็ได้ครับแล้วถนนไม่เรียบถนนขรุขระเนี่ยต้องระวังเรื่องความมั่นคงนะครับ เรื่องต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องไซส์และการตั้งข้อสังเกตว่าผมอยากแนะนำว่ายังไงก็ต้องเพิ่มครับเพิ่มน้อยเพิ่มมากยังไงก็ต้องเพิ่มคนที่เท้าปกติก็ต้องเพิ่มสัก ศูนย์จุดห้า เพราะว่าด้านหน้ามันจะสั้นนิดหนึ่งนะครับยกเว้นใครที่แบบโหดๆต้องการรองเท้าแบบ racing fit กระชับจริงๆก็ตรงไซส์ก็ได้แต่ผมว่ายังไงนิ้วก็ชนแนะนำว่าเพิ่มเพิ่มไซส์นะครับเพราะฉะนั้นข้อสังเกตก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละก็คือเรื่องตัวความมั่นคงหลักๆนะครับแล้วก็เรื่องตัวระวังการกัดนั่นเอง เออ ลืมเรื่องสำคัญได้ไงข้อที่ชอบราคาไงเล่า เออราคาคู่นี้คือราคาป้าย เจ็ดพันห้าร้อย ต้องบอกกันเลยนี่ไม่ใช่รุ่นรองท็อปนะครับ Rebellion Pro Low ไม่ใช่รุ่นรองท็อปเป็นหนึ่งในรองเท้าวิ่ง Super Shoes นะครับที่อยู่ใน line up เดียวกับ Pro สาม Rebellion Pro สาม เพียงแต่ว่ามันออกมาอีกรุ่นหนึ่งที่ทำให้ตัวด้านองศาเนี่ยนะครับ angle ตรงเนี้ยมันมีความเฉือนน้อยกว่ารุ่น Pro สาม ถือเป็นหนึ่งรองเท้าแข่งหนึ่งรองเท้ารุ่นท็อปอีกรุ่นหนึ่งของ Mizuno นะและที่สำคัญคือราคาป้าย เจ็ดพันห้าร้อย ราคาโคตรดีเออราคาโคตรดี เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยถ้ารอส่วนลดช่วง Shopee นะครับ Payday หรืออะไรต่างๆเนี่ย ได้ราคาในประมาณสัก ห้าพัน กว่าไม่ถึง หกพัน รองเท้า super shoe ราคาไม่ถึง หกพัน บอกเลยว่า ไปซื้อเถอะ เออยกเว้นคุณจะกลัวว่ากัดไม่กัดแต่ว่าจะกัดไม่กัดเนี่ยก็ต้องลองถูกไหมต้องลองซื้อลองเอามาโดนก่อนลองเอามาวิ่งก่อนแต่สำหรับผมเนี่ย ไม่โดนกัดเนาะใครที่โดนกัดก็ลองคอมเมนต์นะครับหรือว่าใครใช้อยู่แล้วรู้สึกยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าเออผมก็ไม่โดนเออลองดูว่ารู้สึกอย่างที่ผมรู้สึกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งข้อเลยก็คือ ราคาแม่งโคตรดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปส่งท้ายสั้นๆนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรองเท้าวิ่ง Super Shoes ที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนมีเจ้ามีไว้เป็นเจ้าของ มีไว้ครอบครองพูดอะไรวะเนี่ย มีไว้ครอบครองอีกคู่หนึ่งประจำปีนี้เลยนะ ตอนนี้อาจจะหายากแล้วด้วย เพราะว่าเริ่มหมดแล้ว หลายๆร้านก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ก็ลองทักไปดูก็ได้ ทักตัว Mizuno ออนไลน์ก็ได้นะครับ mizuno Thailand หรือว่า ลองโทรไปถามนะครับ ตัวแทนจำหน่ายก็จะมี เรียกว่าร้านอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ Mizuno Flagship Store ก็จะมีที่ Stadium One เมกะบางนา สเปลรังสิตนะครับ ก็ลองทักทายไปดู ผมอยากให้ทุกคนลอง เพราะว่าราคามันดีจริงๆนะ หรือถ้าไม่มีก็ รอปีหน้า ผมว่าปีหน้าสีใหม่มานะครับ ผมหวังว่าจะมีสีดำนะ ช่วงนี้ไม่รู้โรคจิตเป็นไรชอบรองเท้าสีดำๆเนาะ ถ้ามีสีดำผมมั่นใจเลยว่าจัดอีกคู่แน่นอนนั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายส่งท้ายคลิปนะครับ ก็คู่นี้ต้องขอขอบคุณ mizuno Thailand นะครับที่ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะ ที่จัดส่งนะครับ ไม่ได้ว่าจัดส่งเนี่ย เรียกว่าเชิญผมไปร่วมงานเปิดตัวนะครับ ที่ Stadium One แล้วก็มอบรองเท้าคู่นี้มาให้ทดลองใช้งาน แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ผมอยากให้ลองจริงๆเลยสำหรับเจ้า Rebellion Pro Low นั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้างฝากไปกดไลค์ follow page ด้วยนะครับ ไปพูดคุยสนุกสนานสนุกแป๊บๆกันในเพจเพจ Facebook แล้วกันเนาะพูดเร็วไปไหนเนี่ยเหนื่อยละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ Reach Beyond ครับ Mizuno Wave Rebellion Pro Low